ก็ดูตรงนี้นะซอจะให้เท่าไหร่อ่ะเอาตรง
Sorry โอเคเรียบร้อย
ของซุปเปอร์คาร์เลยอะ
ใช่ Adder มันอยู่หมวดซุปเปอร์คาร์คันแรก
เออออกแล้ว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 
อย่ามึงว่าสีอะไรมึงว่าสีอะไร
ไอ้ซอจะซื้อรถให้ผมใช่ไหม
ซื้อรถอะไรล่ะเมื่อวานไปทำอะไรมาเคลียร์ก่อน
ทุกคนเล่นดีมาก
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เมื่อวานทำอะไร
ทำอะไรอ่ะเมื่อวานก็เล่นกับพี่เอ๋ยไง
สาวที่กอด
พี่มา
ไม่ได้กอดพี่เอ๋ยหนูไม่ได้กอดพี่
ป้าต้องให้บันนี่ลง ป้าต้องให้บันนี่ลงแล้วขึ้นใหม่
ได้กลิ่นด้วย
ใช่
โอ้
กลิ่นติดตัวเลย
ใช่ที่ไหนล่ะ
ไม่รู้สิถามดู
ไม่ใช่ กอดแบบพี่น้องหรือเปล่าไม่ได้กอดแบบเชิงชู้สาวซะหน่อย เข้าใจเลยป่ะเข้าใจไหมซอ
เกือบจะเข้าใจ
พี่รักกลับบ้านไหมคะ
ตอนนี้พี่อยู่บ้านครับ
แกครับเดี๋ยวน้ำมนต์ไป
แล้วไงวันนี้
อ๋อไอจีเหรอ
พี่รักต่อข้างนอกกันเนี่ย
ฮะสภาเสียงหล่อไหมตัวนี้ ฮะ
ได้อุ้ย
กับใครเลย
สภาเสียงหล่อใช่ไหม
บอกไปแล้วมีแฟนแล้วครับมีแฟนแล้วครับแบบเนี้ย
ใช่เหรอ ทำไมเสียงดู
ถ้าชนเขาขอโทษเขาด้วยพี่
อ้าว
เหนื่อยไง
เหนื่อยใจ
เหนื่อยว่าแบบไม่อยู่แล้วไปหาสาวที่ไหนหรือเปล่า
โอ้ยโซ มันจะไปหาสาวที่ไหนล่ะ ก็ไปเล่นกับเขาเฉยๆไม่ได้อะไรพี่ไม่ได้ไปคุกคีกับเขาเข้าใจไหม เอาไงเนี่ยซอ
เอาเท่าไหร่
อ่ะแล้วแต่ซอจะให้อ่ะแค่นั้นเอง ก็ดูตรงนี้นะซอจะให้เท่าไหร่อ่ะเอาตรง
Sorry
681
กดตังค์ละซอกดตังค์สรุป 60,000 ครับซื้อรถ20 โล
อย่าพูดอย่างนั้น
คันนั้นเหมือนจะขับดีกว่า
681
ใช่ใช่คันนั้นขับดีกว่าคันนั้นที่โอนอยู่
ใช่ไหมอ่ะ
เฮียซอแล้วซอให้8 ล้าน
จริงปะเนี่ย
เออจริงปะเนี่ยซอให้จริงปะเนี่ย
เอาขอเท่าไหร่ล่ะขอมาเท่าไหร่ก็
ไอ้ดอกให้ผมเปิดเลย
ใช่เหรอไม่มีให้เพิ่มให้แต่งอะไรเลยเหรอ
7 ล้านไม่พอมันแต่งเต็มมัน8 ล้าน 2
ซอ
ก็8 ล้านไปออกเอง2
ไม่แต่ง
ล้าน 200,000
เอา
โอเคได้ อ่ะเดี๋ยวสั่งของไปที่บ้านแค่นั้นเองก็จ่ายตังค์ด้วยแล้วกัน
เอาอะไรบ้างในตู้
ของจริงว่ะ
ไม่มีไม่ได้เอาอะไร
ไปรอฝั่งนู้นก่อน
เฮ้ย ซอเปว่ะ แค่ซอโซเปว่ะ
ก้อนกูโอนไป2 รอบ
คันนี้ก็วะ คันไหนวะ
กำลังจะโอนตังนะ
โอเคเราแป๊บนึง
อันนี้ป่าวะ
เดี๋ยวลิงโอนด้วยค่ะ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
จริงกำลังจะโอนไปนะ
เชื่อมันคือคันไหนวะ คันแรกปะ
คันแรกอะ
มันเขียนว่าอะไร
คันแรก
Adder
โอนแล้วครับ
ครับ ก็ไปไหนก็
บันนี่
เสียเลือกทะเบียนหรือว่าอะไรวะ
แป๊บหนึ่งบอกซ้อเราแป๊บนึง
กดเข้าหน้ามามันก็เจอคันมันเลยไม่ใช่เหรอพี่รถพี่อะ
โอเคเรียบร้อย
ของซุปเปอร์คาร์เลยอะ
ใช่ Adder มันอยู่หมวดซุปเปอร์คาร์คันแรก
เออออกแล้ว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 
อย่ามึงว่าสีอะไรมึงว่าสีอะไร
สีฟ้า
ผมว่าสีน้ำตาล
แดงแป๊ดมาเลย
เดี๋ยวซอครับทิ้งรถเลยฮะซอ
thank you เขาแล้ว
เย้เป็นไงดูหนิมด้วย
เย้
เย้
สีไฟฟ้าว่ะ
เฮ้ยนครอะไรนะ844ใช่ป่ะของผม442ว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
808ว่ะรถกูเชี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยประเด็นนะคือพูดตรงๆถ้าผมยังไม่แต่งอ่ะผมแลกแกหนิมเลยเนี่ย ทะเบียนเหรอเออแม่งทะเบียนเดียวกับไรเดนเลย แลกได้แต่ไม่ให้ของ
802ไอ้เหี้ย8เยอะจังวะ
เฮ้ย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 กลับมาก่อนกลับมาก่อนหมั่นไส้ไหวเหี้ยคนกดรถเยอะว่ะ คนกดรถเยอะว่ะที่รักว่าเอารถ
ไอ้เหี้ยแค่ดิวไอ้เดี๋ยวก็สนุกก็สนุกก็ส
กดกันใหญ่เลยว่ะลิง
ดูเดี๋ยวเขากดรถนะ
ไม่แต่พี่กดมานี่พี่ต้องพาไปแต่งนะพี่ยังไม่ได้แต่งเลยพี่เดิมๆมาก่อน
ขนม
ใช่ของผม442
แล้วเบอร์โซ่มี82ตัวนะ
มา
ไม่นครแต่งอะไรบ้าง
808รถซ้องอ่ะคันนี้
ห้ามขายนะ
ขายทำไมไม่มีรถใช้แล้วเนี่ย
นี่ได้มาไม่งั้นจะรอไปแต่งเต็มแล้วค่อยแลก
แล้วขายไปทำไมอ่ะขายไปไหนอ่ะ
ไม่ติดแต่นานหน่อยนะเพราะว่า
ก็ไม่รู้เห็นชอบขายรถจังเลยขายไปกี่คันแล้วล่ะ
2 คันทั้งชีวิต
เออโซ่ไม่เคยขายเลยสักคันนะแต่ซื้อมา
ตังเหลือเท่าไหร่แล้ว
ผมเชื่อว่าพีผมเชื่อว่า
เท่าไหร่นะ
พี่รักข้า
บอกนะ
16 ล้าน
อย่าบอกนะมึง
16 ล้าน
ไอ้
ใช่
มาแต่งเหรอกดมาแต่งมาเหรอ
ปืนก็ไม่เอาแล้ว
เด้อเด้อ
อะไรเป็นหนัก
เอา
ทะเบียนแม่งเกือบตองกันทุกคนของหนุ่ม844
เอาอะไรมีอะไรบ้างในตู้
8ทุกคัน
เอาหมดอ่ะ
ไอ้หนุ่มทะเบียนเดียว
เอามาทั้งตู้เอามาทั้งคนด้วย
ตอนรับผมไปแต่งหน่อยไปว่างปะ
เอ้ยรับแต่งหน่อยรับแต่งหน่อย
มารถสี่ว่างรถสี่ว่างรถกูว่างไปสุขุม
จอดสุขุมสุขุมสุขุมแยเดอ
คือรถคือเงินยังไม่เหลือไงเพราะถ้ารถสี่ผมเล่นจกปูนไม่ไหว
ขออนุญาตออกวอครับทนฟังไม่ไหวแล้ว